อรุณสวัสดิ์ครับ สำหรับ วันนี้ก็ เป็นวันที่สองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ เจ็ดโมงเช้าครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ฝนตกมา ทั้งคืน บรรยากาศด้านนอก ไม่ใช่ฝนแล้วมั้งเนี่ย เป็นไอหมอกนะครับที่โปรยปลายลงมาในตอนนี้ ไอหมอกที่ค่อนข้างหนักเลยล่ะ เขาลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นหมอกที่ลอยด้านบนนะครับ บนทิวไม้ ด้านล่างเนี่ย ไม่มีรอย หมอกหรือฝนกันแน่เนี่ย มันลงอย่างต่อเนื่องขนาดนี้ เราลองเข้าไปสำรวจในห้องน้ำก่อน จะเป็นห้อง อาบน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อาบน้ำ อ๋อนี่ห้องอาบน้ำ มีน้ำอุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วเปิดยังไงวะเนี่ย อาจจะอุ่นก็ได้นะ อาจจะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คือใจคอผมก็อยากจะเดินขึ้นไปบน ยอดดอยอินทนนท์เหมือนกันนะครับ ก็มันเป็นทางที่สูงชันนะ ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า เพราะเพราะว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนี่ย ผมไม่แน่ใจไง เพราะคันนี้ผมไม่ชำนาญเลยจริงๆบอกตรง นะในการขับ การเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์เนี่ย การจังหวะ เปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ย นี่คือยังไม่คล่องเลย เพราะมันก็เป็นรถเช่ามา ไม่ใช่รถของผมเองด้วย ก็เลยอยากออกกำลังกาย น้ำน่าจะเย็นมากๆ ไม่มีคน อันนี้เป็นเต็นท์เช่า น้ำมาถึงตลิ่ง น่าจะสวยอยู่นะ ถ้าน้ำไม่เป็นกาแฟแบบนี้ ต้นไม้โดนซัดจนรากหลุดหมดเลย ถอนรากเลย ฝั่งนู้นมีที่กลางอยู่ แล้วก็ไฟฟ้าน่าจะไปถึง เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจ พวกมันดิ ไม่ยอมไปไหนสักทีนึง ทั้งคืนแล้วเนี่ย ออกไปหาข้าวกินหรือไปเข้าห้องน้ำก็ได้ มาทำอะไรอยู่ทั้งวันทั้งคืน นอนอย่างเดียวเลย ชีวิต ไปทุกคนไปหาข้าวกินดีกว่า แปดโมงกว่าแล้ว เฮ้ย ไม่หิวข้าวเหรอ ไป หาข้าวกินมั่ง นอนกินบ้านกินเมืองทั้งวันเลยเนี่ย ว่าไงไปเปล่า ไปเดี๋ยวเลี้ยงหนม แปรงฟันหรือยังเนี่ย โอ้โห กลิ่น รับไม่ได้ แปรงฟันบ้างนะเนี่ย อื้อหือ กลิ่นอย่างกับอะไรตาย จะนอนอะไรทั้งวัน ไปออกกำลังกายไปฉี่ไปหาข้าวกินบ้าง น้ำนี่ยังไม่กินเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ห่วงตัวเองมาก ไม่ใช่ห่วงแต่นอน ของกินเขาก็ให้อยู่ แต่มันหมดแล้วตอนนี้ ไปได้แล้ว เราค่อยมาใหม่ตอนคืน ฝนตกตลอดเลย คือสิบโมงครึ่งแล้วเรายังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ย เสื้อกันฝนที่ใส่ไปแล้ว แต่ก็ยังเปียกอยู่ดี เดี๋ยวก็ใส่ไปเลยแล้วกัน ทุกคนดูดิ โอ้โห แรงมากน้ำ เขาบอกว่าเป็น ปีที่เป็นช่วงเวลาที่มีฝนตก มากที่สุดในรอบสิบปีนะครับดูดีลำธารด้านเนี้ย ปกติด้านหลังนี่ไม่มีนะ ตอนที่เรามาหน้าหนาวอ่ะตรงนี้จะมีน้ำน้อยๆ หย่อมน้อยๆนะครับ สำรวจลานกางเต็นท์กันนิดนึง คือเรากะจะออกไป สำรวจเที่ยวบนดอยอินทนนท์ในจุดที่เราไม่เคยไปถ่ายทุกคนดูนะแต่ตอนนี้คือ อู้ น้ำอย่างแรง นี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้น ขึ้นจนเน่าแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้ดึงๆเนี่ย หรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ เห็ดดึงๆ คือมันเป็นเยลลี่เลย อันนี้เป็นลำธารแยกนะน่าจะไม่แรงเท่ากับลำธารใหญ่ ก็คือถ้าเล่นก็เล่นได้ ลำธารเนี่ย ต้นไผ่ใหญ่มาก โหนี่ดูสนอันนี้ดิออกลูกมา ออกลูกมาเพียบเลยดูสน โอ้ ใหญ่มาก เฮ้ย นี่เปล่า หัวบุกเนี่ย ใช่ไหม น่าใช่ หัวบุก แล้วมีต้นอยู่แถวนี้เหรอ คือเขาขุดแล้วเขาไม่เอาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ฝังลงดินให้มันขึ้นใหม่ด้วย นี่น่าจะเป็นรอย ไอเนี่ย ตัวรถด่วนหรือหนอนด้วงเจาะ ตกแรงมาก โอ้เราจะไปตอนไหนก็ไม่รู้ จะสิบเอ็ดโมงแล้วสิบโมงครึ่งแล้ว ฝนก็ยังตกแรงอยู่เลย เที่ยวไม่ดูฟ้าดูฝนนะ เราก็รู้ว่ามรสุมมันเข้าแต่เราไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดนี้ไง มีแต่ไผ่ที่ตัดไปนะ ไม่มีแบบหน่อไม้เหรอ หน่อไม้น่าจะตรงนี้น่าจะมีนะขุดใต้ดินเอา เฮ้ย กบกระโดดลงไปในลำธารเฉยเลยอะ แต่แล้วมันจะรอดหรือไง ดินนี้จะพังไปวะเนี่ย น้ำแรงมากเลย โอ้หน่อไม้ยักษ์ครับ นี่หน่อไม้ แต่เหมือนว่า อ่า อะไรอะ โดนเจาะแล้วนะ แต่อันใหญ่มากอะถ้าขึ้นเป็นต้นก็ เริ่มเทิม แต่เขาก็มาหากันแล้วล่ะดูละดูทรงแล้ว อ่าตรงนี้ไม่มีสะพานข้ามไป โดดข้ามไปเจอดินทลาย ร่วงลงน้ำอีกเรา ไม่ดีนะจ๊ะ นี่ ประกาศช้าง คน ประกาศช้าง ประกาศฟิวนะ
เป็นจุด กางเต็นท์ริมเขาที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ในหุบเขาตรงนี้ แต่ถ้าใครมาเดินก็ ให้ระวังทากดูดเลือดด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ มีฝนมีความชื้นเยอะมาก ทำให้ทาก ชอบที่มาอาศัยอยู่
ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ที่หนึ่งนะครับ ที่ ช่วงหน้าหนาวผมเคยมากางตรงนี้เลยจุดนี้เลยเนี่ย เนี่ยริมน้ำนี่เลยเขาก็ขุดทำไอ้นี่ไว้ให้แล้ว นี่ตรงนี้น้ำล้นมานะครับ น้ำที่มาจาก จากฝนเนี่ยแหละไม่ใช่จากอะไร <laughs> น้ำเย็นมากตอนนี้ตอนนี้เราเดินอยู่ท่ามกลางสายฝนครับ ถ้าเราไปเที่ยวตอนนี้ก็คือก็จะเจอแต่ฝนอยู่ตลอดเวลา หยุดบ้างนะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดี โอ้ยนี่เป็นแอ่งน้ำไอ้นี่เลย เหมือนเขาทำเอาอิฐเอาปูนมาก่อไว้เป็นเป็นที่เล่นน้ำได้เลยตรงเนี้ยอย่างดีอ่ะ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่นะครับ นี่ ตรงนี้พอเล่นน้ำได้อยู่นะเขาไม่ได้ลงไปในน้ำลึกๆอะไร ถ้าไหลมาก็มาติดตรงนี้ เฮ้ย ไฟไม่ช็อตอะ ได้ไงวะเนี่ย ไฟนี่เปิดอยู่ในน้ำเลยอะ เวลามือ ไฟช็อตไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลย เจอปูครับ ดูนี่ดิ ปูภูเขา เห็นไหม ปูเนี่ยมันจะมีพวก ตัว เหมือนเป็นทากหรือเป็นพยาธิอะไรก็อยู่ตามตัวเต็มเลยอ่ะดูดิ เนี่ยปูมีพยาธิเพียบเลย เราจะเดินไปดู อ่าเราจะเดินไปดูลานกางเต็นท์ ฝั่งนู้น เป็นซุ้มเหรอครับ ดูน้ำ นี่ใช่หรือเปล่า ขึ้นไปด้านบน ไม่ใช่ทางกางเต็นท์นะ นี่ตรงนี้เป็นแคร่แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็มีแคร่หนึ่งแล้วก็ อ่า นี่มีปลั๊กไฟให้ด้วย ก็ดูเป็นส่วนตัวดีนะ แล้วก็ตรงนี้ไม่น่าจะโดนฝนนะ แต่ว่าอาจจะมียุงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันอยู่ ใกล้ชิดริม เขาเรียกว่าอะไร ริมป่าเลย เออ อาจจะมีฝนหรืออาจจะมีตัวทากหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ โหตรงนั้นน้ำลง แต่ถ้าเดินแบบ ไม่เหยียบด้านบนนี้จะทำไง เนี่ย ยาวไปถึงนู่นนะ มีหลายจุดนะครับ แต่พื้นอาจจะผุพังบ้างต้องเดินระวังหน่อย